เป้าหมายของผมคือเป็นแชมป์สามรุ่นครับ
อืม
แชมป์รุ่นแบนตัมเวท เฟเธอร์เวท แล้วก็ไลท์เวท
โอ้
สามรุ่นนี้ผมอยากเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งมวยไทยทั้งสองเลย ก็หกเส้นครับ ก็อยากได้ทั้งหกครับ
เอาภารกิจใกล้ตัวกันอย่างอย่างแชมป์ในรุ่นแบนตัมเวทนะแชมป์คิกบ็อกซิ่งเป็นไงครับกับแฮกเกอร์ตี้คุณรู้สึกยังไงบ้าง
ครับผม เอ่อก็
คุณมองยังไงบ้าง
เก่งมากครับผม พี่เขาเก่งอยู่แล้ว
อืม
แฮกเกอร์ตี้ก็เก่งครับผม คิกบ็อกซิ่งเก่งมาก
อืม
ก็ถ้ามีโอกาสผมก็จะไต่ขึ้นไปเหมือนที่ต่อยมวยไทยนี่แหละครับ มวยไทยผมก็ไต่มาเรื่อยๆ คิกบ็อกซิ่งผมก็ขอเวลาไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ
คุณได้รับการประกาศให้เป็นแชมป์อย่างเป็นทางการบอกความรู้สึกเราหน่อยสิครับ
ก็ตอนแรกดีใจแล้วน้องชนะ แล้วเขาก็เรียกตัวขึ้นไปบนเวทีให้คิดสบายไอ้คาดเข็มขัดขึ้นไปก็ดีใจครับผม
อือฮึ อือฮึ
นึกว่าเขาจะให้ผมต่อยญี่ปุ่นหรืออะไร
อืม
ก็นึกว่าเขามีรายการมาเสนอให้ผมอะไรอย่างนี้ไปไปมาๆเขาให้ผมเป็นแชมป์จริงเฉย
นะฮะ เออ
ก็ดีใจกว่าเดิมครับผมขาสั่นพูดไม่ถูก ปกติผมจะเป็นคนพูดคล่อง ตอนอยู่บนเวทีอยู่อะไรผมพูดคล่องตลอด
เออ
อันนี้
อืม
ไปไม่เป็นครับผม จริงๆขาสั่นตัวสั่นหมดเลยดีใจมาก ชูเข็มขัดอย่างเดียว เฮ้ยเฮ้ยชูเข็มขัดอย่างเดียวไม่พูดอะไรเลย ก็ดีใจดีใจมาก
อืม คุณเป็นแชมป์เต็มตัวแล้ว
ครับ
ภารกิจต่อไปสำหรับรุ่นนี้พิกัดนี้แชมป์เส้นนี้คืออะไรครับ
ป้องกัน ก็ป้องกันครับผม ใคร ใครอยากได้แชมป์ก็ต้องมาต่อยกับผม
อืม
ตอนนี้ผมยืนหนึ่งแล้ว
ก็ป้องกันก็
ก็ใครอยากได้ก็
อืม
ขอให้ทำน้ำหนักให้ผ่านก็พอครับ
อืม
ก็ต่อยกัน
ถามอีกนิดนึงสมมติไฟท์ที่ญี่ปุ่นนะฮะสมมตินะฮะสมมติว่าตัวคุณเป็นโปรโมเตอร์คุณจะจัดให้คุณเองตัวคุณเองอ่ะต่อยกับใครครับใน
ครับผม
ONE หนึ่งเจ็ดสามสมมุติ
ผมว่าประกบ ประกบผมกับใครก็น่าดูหมด
อืม
ผมว่ามีแต่แฟนมวยอยากดู แล้วหน้าคิกบ็อกซิ่งก็ได้ครับผม เอาผมเป็นต่อยคิกบ็อกซิ่งเขาก็อยากคงอยากดูครับผม คิดว่านะ
ยุกิเป็นไง
ยูกิน่าจะต่อยแบบ ไม่รู้ครับ ก็ได้ ก็ได้
อ๋อก็ได้นะไม่รู้ว่าผลการต่อยกับเพชรธนงเป็นไงแต่ถ้าเกิดเจอคุณในแบบคิกบ็อกซิ่ง
ก็ได้ครับ ครับ ครับผม ก็ยอมรับครับผม รับ รับผม
วันนี้ค่ำคืนนี้คุณดีใจสองเด้งเลย
ครับผม
มีอะไรจะฝากบอกถึงแฟนๆเอาเอาตัวคุณก่อน
ดีใจมากครับผมที่น้องชายผมชนะ พัฒนาใหม่ไม่เป็นไร แพ้ชนะมันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น แค่เรียนรู้จากข้อผิดพลาดแล้วก็ไปพัฒนาใหม่ครับ ยังมีเวลาเยอะ สิบเจ็ด เอง แล้วก็มีอีกเยอะอีกหลายสิบปี ถ้ายังมีเป้าหมายอยู่ก็ต่อยไปเรื่อยๆ ส่วนตัวผมที่เพิ่งได้แชมป์ผมก็ดีใจมากครับผม ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่คอย support ขอบคุณบอสชาตรี ขอบคุณทุกคนที่คอยอยู่ข้างหลังผม พ่อแม่ ลูกพี่ผมเมดี้ อาจารย์ผมทุกๆคน เพื่อนๆร่วมค่าย เพื่อนๆผมทุกๆคนที่คอยอยู่สนับสนุนผมมาตั้งแต่ผมยังไม่มีอะไรจนถึงทุกวันนี้ ก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆ
ชูกองชัย